วันคืนจะเปลี่ยนเวียน หมุนไป ยังคงคิด เอ๊ะพี่ ผมรู้สึกว่าพี่เล่นผิดคีย์นะ อ๋อใช่ครับ ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นหรอก ก็แค่อยากมานั่งดีดเฉยๆอะผมแค่อยากจะลูดเล่น ลูดสายกีตาร์เล่น ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Gas Station Simulator นะครับกับตอนกลางคืนนะครับเราปิดปั๊มแล้วนะ แล้วก็ผมก็ทำภารกิจเสร็จแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือเราสามารถอัปเกรดปั๊มเนี่ยเป็นเลเวลห้าได้แล้วนะฮะ แต่ว่าอ่าตังมีอืมรู้สึกว่าอัพขั้นต่อไปเนี่ยจะ อุ้ย อัพขั้นต่อไปเนี่ยจะ <laughs> มันจะใช้เงินพันห้าใช่เปล่า เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเราจะหาเงินมาสัก สองพันห้าร้อย แล้วก็อัพอีก พันห้าร้อย แล้วก็ให้เหลืออีกสักพันหนึ่งคือเราจะไม่อัพก่อนนะครับ เราจะให้มีเงินเหลือทุนเอาไว้บ้างอะนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะลำบากทีหลังครับ ถ้าเกิดเราอัพปั๊มเลยเนี่ยแล้วเงินเราเหลือต่ำกว่าพันเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ร้านค้าเรากำลังรุ่งนะครับ บวกกับต้องจ่ายค่าจ้างคนด้วย เพราะงั้นก็เลยอย่าให้เงินเหลือต่ำมากๆเกินไปอะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างพวกแอนดูหรือว่า เอ่ออีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะผมลืมแล้วแนนนี่ไม่ใช่แนนนี่ <laughs> อีแนนนี่ใครวะนั่น ใครวะมันชื่ออะไรชื่อนินี่นูนูอะไรสักอย่างนี่แหละ ชื่ออีอย่างแบบคาใจเหลือเกินนีน่า <laughs> นีน่าอีแนนนี่มันใครบอกฉันมานะเดี๋ยวเจ๊ใจเย็นเราเป็นอะไรกันก่อนทำไมเจ๊ต้องหงุดหงิด นะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะรับแก๊สนี่มาแล้วลูกค้า ต้องพูดว่าเหยื่อทางการค้าของเรา เราจะให้น้องนีน่าเนี่ยนะมารับแคชเชียร์ตอนนี้เนี่ยเจ๊แกนี่ก็คือนี่ skill ในการเฝ้าแคชเชียร์เนี่ยเลเวลเจ็ดแล้วนะแล้วก็แอนดูเนี่ย รู้สึกว่าเลเวลสิบมันตันที่เลเวลสิบนั่นแหละผมว่านะเลเวลเนี่ย อ่านีน่าใช้งานเลยละกันจัดการสมาชิก ส่วนแอนดู เอ่อพี่ต้องจ่ายตังค์ก่อนใช่ไหมเงินไม่มางานไม่เดินเหมือนเดิมคือกูจ่ายเงินเป็นรายเดือนไม่ได้แหละส่วนแอนดูเนี่ยเราค่อยจ้างก่อนก็ได้นะเก็บไว้เป็นตัวสำรองเพราะตอนนี้เนี่ยเรายังได้อยู่ครับจัดการปั๊มได้อยู่แล้วก็แอนดูเนี่ยผมกล่าวว่าจะให้พี่แกเนี่ยไปทำงานเกี่ยวกับการซ่อมรถแล้วนะเออใช่ครับผมจะให้พี่แก up level อีกหนึ่งสายงานอะนะใช่แล้วแกต้องเก่งทุกๆด้านฉันจะได้ไม่ต้องจ้างคนอื่นมาเพิ่มให้มันเหนื่อย <laughs> จ้างแค่คนเดียวแต่ทำงานทุกๆอย่างนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับเพราะว่าเขาจะเป็นบุคลากรที่มีค่าที่สุดในร้านเราเลยทีเดียว เอาล่ะตอนนี้ผมว่าต้องทาสีร้านใหม่แล้วด้วยเนี่ยคืออยากจะบ้านสยองขวัญแล้วไอ้ตอนนี้เนี่ย แม่งเปื้อนหมดแล้วเละหมดแล้วเออแล้วก็ผมมีของไอ้นี้ด้วยตกแต่งร้านนะครับไอ้เนี่ย ผมเพิ่งได้โคมไฟมาครับโคมไฟอยู่ไหนนี่ไงเป็นแบบโมเดลซะด้วยซึ่งมันไม่ใช่แค่ของประกอบฉากแบบว่าตั้งเอาไว้สวยๆเก๋ๆนะมันให้ความสว่างด้วยไอ้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีประโยชน์อยู่ครับแล้วก็ลุงก็ให้งานกูมางัดรถอีกแล้วบอกเลยว่าไม่ทำแล้วลุงผมไม่ทำเอ้ย spark มีให้ซ่อม spark ด้วยเออผมสั่งมาแล้วพี่จะล่อผมละสิแบบอืมฉันจะลองดูว่าปั๊มแกเนี่ยมีเครื่องมือครบหรือเปล่ามีครบโอ้ยสั่งมาแล้ว อ๋อพังชิ้นเดียวแล้วก็งัดใส่เข้าไป แล้วก็อ๋อหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไงวะเนี่ย มันมัน <laughs> อ๋อคีย์บอร์ดขวาเย้ ขันครับขันเออตักตักอันนี้มันไก่นี่ถอดออกก่อนแล้วก็ใส่ อ๋ออันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าผมเอ่อขันน็อตนะครับเอ้ยขันใส่ตัว spark เนี่ย อ๋อแล้วก็คลิกคลิกเมาส์ซ้ายเนี่ยเพื่อขันให้มันเข้าที่แล้วก็เสียบสายเหมือนเดิม เย้ เสร็จ แล้วก็เสร็จแค่ตัว spark อะนะยังเหลืออะไรอีกครับกระจก กระจกข้างใส่ ครบแล้วเนอะเย้แล้วก็ไปรับปั๊มน้ำมันต่อครับมาแล้วก็ตกแต่งร้านต่อจริงๆกูควรจะตกแต่งก่อนที่จะเปิดร้านไหม แต่แบบว่านะครับเราไม่อยากให้มันเสียเวลาไปแม้แต่วินาทีเดียวคือในระหว่างที่เราตกแต่งร้านเนี่ยเราก็อยากมีรายได้เข้าร้านด้วย <laughs> ด้วยความเริ่มเบอร์นี้นะไฟโมเดล ติดมาตรงนี้แหละอีกทีหนึ่งตรงนี้ มันยังมืดๆอยู่มุมอับมุมอับงอ ดูดีอะครับ แล้วก็ตรงไหนอีกมืดๆ ตรงเนี้ยมันมืด แต่ว่าใส่ได้อีกไหมเนี่ยมีไฟไหม ไฟไฟอ๋อมีโคมไฟอยู่โคมไฟบ้านสายทองแล้วด้วย เอ่อ ตั้งตรงไหนดีวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยนี่ได้ นี่ เจ๋งครับดูดีไปเลยปั๊มเรา งอกูอยู่มานานปั๊มมืดๆอยู่เนี่ย <laughs> เพิ่งจะมีไฟใช้ครับโทษทีนะก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เทียนมาใช้เทียนจุด อืม แต่บางทีไอ้ผมว่ามันก็โง่เนี่ย ผมว่ามันจะไปเอาแว่นแล้วมันเดินติด เฮ้ย นี่วางไว้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยคือมันเดินติดนะครับไอ้พวกนี้ อย่างโง่เลย <laughs> ไอ้ไอ้พี่อย่างโง่เดินอ้อมไม่เป็นกันเหรออ่ะกวาดปัดเช็ดถูแป๊บหนึ่งแล้วก็ลูกค้ามาอีกแล้วซ่อมรถเนี่ย อืมแอนดูฉันว่า นายต้องไปทำแล้วแหละนะเกี่ยวกับการซ่อมรถเนี่ยให้แอนดูไปซ่อมรถนะครับจัดการพนักงานไปไปอัพค่าความสามารถมาใหม่ซะ รู้สึกว่าการซ่อมรถแอนดูนี่ผมจะให้พี่แกซ่อมไปเลเวล เลเวลห้าแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยงออีกสายงานหนึ่งพี่แกเริ่มอัปเกรดคือคนที่ทำงานทาสที่ร้านผมเนี่ยต้องทำงานได้ทุกๆอย่างเพราะไม่งั้นมันจะใช้ไม่คุ้มส่วนไอ้เรื่องปั๊มเนี่ยเราเติมเองยังได้อยู่นะเพราะมันเติมไวไง แต่ว่าที่อู่เนี่ยมันต้องมีคนเนี่ยมันต้องมีคนเฝ้าเออคือที่อู่กับที่หน้าแคชเชียร์นี่แหละผมกะว่าจะจ้างไว้เนี่ยอย่างน้อยๆก็แค่สองคนก็พอนะถ้าเกิดมันไม่หนักเกินไปแต่ว่าถ้าเกิดมันหนักเกินไปเนี่ยผมกะว่าจะเอาอีกสักคนหนึ่งนะก็คือคนทำความสะอาดนะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะมีอยู่บางช่วงครับที่ไอ้พวกแก๊งปาร์ตี้นะครับแก๊งแบบจำบะจำบะ <laughs> แก๊งเต้นดิสโก้แม่งจะมาถล่มร้านเราแล้วแบบทรายเนี่ยโอ้โหเหมือนแม่งมันเอาตีนไปจุ่มทรายแล้วก็มาลากถูที่ร้านผมอะ กดตีนเบอร์นั้นไร ส่วนแอนดูเอ้ยไปซ่อมรถแล้วนี่ หายได้ใช่ไหม นี่ไง โอเคแล้วก็แอนดูมันยืนเฉยๆกินเงินเดือน ระหว่างนี้ก็ไป ทำงานปั๊มก่อนละกันเอาไว้เดี๋ยวพอมีรถมาเนี่ยก็ค่อยให้แอนดูเนี่ยมาตรงนี้อีกทีหนึ่งละกันนะ ที่อู่ซ่อมรถเอาอีกแล้ว เด็กเวรนั่น มึงวาดโอ้โห ผลงานประติมากรรมศิลปะชั้นเลิศ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วไหมนีน่าเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเจ๊ผมจะอัปเกรดปั๊มด้วยเออตอนนี้ตังเราเยอะแล้วถึงเวลาอัพปั๊มอัพมันตรงนี้แหละ อัพปั๊มเป็นเลเวลห้าเย้ เรียบร้อยนี่เรียบร้อยแล้วฮะปั๊มเลเวลห้า แล้วมันเพิ่มอะไรมาบ้าง รับสายลุงมาอีกแล้วลุงอ๋อนี่ไง เพิ่มโอ้โหแถบไอ้นี่ขึ้นมาครับลานกว้างขึ้น อนาถมากขึ้นด้วย <laughs> จัดการร้านตาแตกแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วขยายร้านอันนี้ผมว่าน่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ย แล้วก็ไปรับสายโทรศัพท์ เอาละครับลุงลุงจะเทศอะไรผมอีก
The progress you are making is something to admire.
ฉันต้อง ยอมรับความคืบหน้าของ หลานเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแต่
There's no... Once you have the money, just call
หลานก็เป็น หนี้ฉันอยู่หรือเปล่านะ
me. No rush this time.
สบายใจ ได้ ถ้าเกิดมีเงินพอเนี่ยก็โทรมาหาได้เลยคราวนี้ไม่รีบไม่รีบแน่ใจแหละไม่ส่งคนมากระทืบอีกใช่ป่ะตอนนี้งานปัจจุบันเนี่ย นี่ไง เมื่อคุณเก็บเงินครบแล้วก็โทรหาลุงเพื่อล้างแค้นฮะ ผมว่าล้างหนี้มากกว่ามึงจะล้างแค้นลุงเลยเหรอมึงมีอะไรมึงมีประแจกับไม้กวาดมึงจะไปฟาดลุงอะลุงมีปืนกับ <laughs> กับบักบวก แค่มึงเดินเข้าไปหาลุงแล้วก็ถือไม้กวาดไปทุบหัวลุงนี่มึงก็ตายแล้ว เมื่อคุณเก็บเงินครบห้าพันต่อให้ครบผมก็จะยังไม่ใช้หนี้กันแล้วนะลุงผมต้องเอามาซื้อของเข้าร้าน <laughs> เพราะว่าลุงบอกเองนะว่าไม่รีบงั้นกูคืนอีกทีสักประมาณยี่สิบปีหน้าแล้วกัน รอให้ลุงตายก่อนแล้วหนี้ก็หายนะอืมเป็นไงมันต้องแบบว่าสองร้อย ไอ คิว หน่อยฮะนี่ มันบอกเหนื่อยแล้วไปพักกันนะ อยู่ๆก็เทเฉยเลย สองพันสี่ร้อย เราอัพไอ้นี่ได้นี่ไง ไอ้เนี่ยผมยังอัพแค่เลเวลสามเองครับไอ้ warehouse เนี่ยที่เก็บของ อัพเพิ่มเลยไป เย้ไปเลเวลสี่เออแล้วก็ตรง warehouse เนี่ยผมก็ทาสีใหม่แล้วด้วยนะเป็นสีส้มเลยครับ อ่าแป๊บหนึ่งครับตอนนี้เอ่อมาเยอะแล้วเว้ย เอาไม่ทันแล้วเนี่ยชิบหายที่โรงรถก็มีโอ้โหอันนี้ซื้อแว่นไปสองอันมึงใส่ซ้อนกันเลยเนี่ย เอาละ แอนดรู ไปเฝ้าเอ่อโรงซ่อมรถไปเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตรงปั๊มมันเราเติมได้เติมไวอยู่ ส่วนตรงนี้เนี่ยพี่จัดการก่อนรีบๆโอเคแล้วก็เติมน้ำมัน มันละครับ แมบ บรึบเสร็จแล้วก็รับหน้าแคชเชียร์อีกสองคนเออเลยไม่ไหวแล้วนะ เสร็จแล้วก็น้ำมันอีกเร็ว ว้า ว้า ตัดหน้ารถบอกมึงอย่าเพิ่งรีบจอด <laughs> ตัดหน้ารถก่อนถ่วงเวลามันเอาไว้แบบมึงอย่าเพิ่งรีบจอดปั๊มกูตอนนี้คิวแม่งแน่นแถมร้านก็เริ่มสกปรกแล้วด้วย เสร็จแล้วก็พอก่อนร้านกูปิดแล้ว <laughs> หยุดมาก็ได้แล้วเอเลี่ยนเก็บพวกมันไปซะดูดมันไปให้หมดแงบ เก็บมันเข้ากรุแล้วก็ปิดปั๊มชั่วคราวครับตอนนี้ แล้วก็มาลองดูว่าเราสามารถอัปเกรดส่วนไหนของปั๊มเพิ่มเติมได้อีกบ้างนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยปั๊มเราน่าจะ level max แล้วนะ เออน่ามันน่าจะ max แล้ว แล้วก็งานปัจจุบันเนี่ยก็คือให้เก็บเงินเนี่ยไปล้างหนี้ลุงเนี่ยครับคือไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะมีให้ทำอีกอะเป็นที่ล้างรถอะนะเออมันอาจจะเป็นอีก quest ก็เป็นได้ครับอีกหนึ่งธุรกิจของเรา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาทำเรื่องการชำระหนี้ลุงก่อนนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดร้านแป๊บเละหมดแล้วตอนนี้โอเคเราก็ไปดูในกล่องจดหมายหน่อยแล้วกันเออแล้วก็เขาอัป patch แก้มาแล้วเนี่ยซึ่งก็คือฟอนต์ไทยเนี่ยมันอ่านรู้เรื่องแล้วนะตรงในส่วนของกล่องจดหมายอ่ะมันอ่านรู้เรื่องแล้วนะครับ แค่นี้แหละโชคดีขอแสดงความยินดีหลานชายสุดที่รักด้วยการโอนนี้หนี้ได้รับการชำระแล้วฉันยังเห็นว่าหลานเนี่ยยังยุ่งอยู่กับการชำระหนี้สถานีของหลานเนี่ยจะเติบโตขึ้นเป็นอัญมณีเล็กๆลุงภูมิใจในตัวหลานนะลุงเดาว่าธุรกิจดำเนินไปในแบบของครอบครัวตอนนี้หลานก็เป็นเจ้าของทรัพย์สินของหลานเองและตอนนี้หลานก็กำลังสร้างสมดุลบนเส้นบางๆที่ไม่แน่นอนมากกว่าที่หลานจะทำเมื่อตอนเริ่มต้น คือถ้าไม่ติดตอนแรกที่ลุงส่งคนมากระทืบผมนะผมจะโคตรซึ้งอ่ะก่อนอื่นมาดูก่อนอันนี้ช่องอื่นๆนี่ไงอัพได้อีกอีกขั้นหนึ่งขั้นสุดท้ายคือตอนนี้ก็ปวดกระบาลจะแย่อยู่แล้วห้องน้ำไม่จำเป็นตรงนี้ด้านหน้าเราก็อัพตันแล้วด้วยอันนี้ก็ตันแล้วสรุปตรงนี้ไม่น่ามีอะไรให้อัพเพิ่มเอาไว้รอเก็บเงินเยอะๆก่อนแล้วก็ของตกแต่งนี่ไงไอเนี่ยที่ต้องอัพนี่ติด <laughs> ติดธงจ่ายร้อยหนึ่งกูมีประโยชน์ไหมเนี่ยเอ้ยแต่ว่ามันนี่ไงเลื่อนได้อีกเยอะเลย นี่ประดับด้านข้างได้นะใส่เก้าอี้แหม แถมผมยังไม่เคยอัพเลยด้วยนะสักนิดนึงเลยอ่ะเนี่ยดูดิมันยังล็อกหมดเลยอ่ะก็แค่ยี่สิบเหรียญ สักหน่อยจะเป็นไรไป นี่แน่เพิ่มเก้าอี้มาขั้นต่อไปเพิ่มมานั่งจัดไปแค่สี่สิบได้โย ต่อไปก็เพิ่มขยะด้วย <laughs> ไอ้นี่มึงมาทำไมเนี่ยนี่มันขยะชัดๆแต่ก็เอาก็ได้ เอาไว้เอาไว้ อันนี้ป้ายรูทหกสิบหก เอาด้วยโอเคพอแล้วเริ่มแพง อืมอันนี้เพิ่มถังขยะมาด้วยนะครับเออดีดีดีเอาไว้ปาใส่หน้าไอเด็กเวรนั่น <laughs> มึงวิ่งมาใกล้ๆเลยเปรี้ยผมจะเอาให้หน้าแหกอันนี้ด้วยอีกห้าสิบเหรียญ อันนี้ด้านหลังปั๊ม ข้างหน้านี่ก็อัพได้นะครับนี่ไง เพิ่มไอเนี่ยรถ เพิ่มมาเพื่อ เพื่อรวยก้อนผลงานแอปสแต็กเหรอ แต่ว่าผมจะเอาไอเนี่ยเพิ่มธงเนี่ย เพิ่มไอเนี่ยน่ารักดีนะผมว่าวุ้งวิงดี วุ้งวิงมุ้งมิงจูบุจูบุก็แค่ยี่สิบเหรียญอัพไปเถอะไอ้นี่ด้วยเอ้ยนี่ไงดัสโบร จัดไป งอสวยเลยปั๊มตรงนี้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ด้วยเพิ่มธงอีกเยอะเนอะ อุ้ยมีป้ายตรงนี้ครับ คือมันก็แค่ของตกแต่งก็จริงแต่ว่ามันทำให้ปั๊มเรามีเกรด <laughs> แบบโคตรมีเกรด สองร้อยห้าเลยเนี่ยแอ๊ะทำไปเลยตอนนี้ตังเริ่มหาง่าย นะเออจริงๆมันควรจะไปซื้อของเก็บสต็อกเอาไว้ในร้านเพิ่มเติมไม่ดีกว่าเลย แถมน้ำมันก็เริ่มเหลือน้อยแล้วด้วยไม่กูจะตกแต่งร้านก่อน <laughs> ความสวยงามต้องมาก่อนอันนี้เพิ่มมานั่งที่ร้าน หืมประหลัดขิกเหรอ ทำไมปักเอาไว้อย่างนี้อุ้ยแถมแพงด้วยเออไม่ก่อนครับ ไม่ก่อนแถมอัพได้เยอะด้วยอันนี้เพิ่มป้าย แปดร้อยเชี่ย ทำไมหลังๆมันเริ่มแพงครับ อันนี้สวยต้นไม้เนี่ยร้อยหนึ่ง แต่ว่ามันอยู่ข้างหลังร้านเราอ้าว จริงๆมึงต้องเอาต้นไม้เอาไว้ด้านหน้าร้านสิไปปลูกด้านหลังร้านแล้วผมไม่ค่อยได้เดินหลังร้านด้วย <laughs> ปลูกไว้ก็ไม่มีใครเห็น ไอ้นี่ก็โอ้โหลานลานนั่งตรงไหนวะเนี่ยสุดขอบจักรวาลหรือไง อ๋อไอ้ตรงนั้นนะใกล้ๆกันเลยลานจอดรถสองร้อยคือมันอัพได้เยอะเลยนะ อันนี้ต้นไม้ตรงนี้แหละที่น่าอัพมันอยู่ข้างหลังร้านเราแบบใกล้ๆไงไอเนี่ยเราจะได้เห็นแบบว่ามันเป็นวิวสวยด้วยอ่าร้อยสามสิบ อัพ อีกอันนึงต้นไม้เพิ่มอีกต้นหนึ่งร้อยสี่สิบเออค่อยก่อนครับไร้สาระเกินไป อันนี้เกวียนเชี่ยตรงไหนวะเนี่ย คือบางจุดนี่เราดูไม่ออกว่ามันอยู่ส่วนไหนของแมปว่าตั้งห้าร้อยโคตรแพงเฮ้ยสนามบาสผมชอบ <laughs> อัพเลยอัพ อ้าวจะอุ้ย ทำไมอัพไม่ได้อะ ทำไมอ๋อผมยังไม่ได้กวาดทรายตรงเนี้ย ผมยังไม่ได้กวาดทรายเลยครับ เอาไป <laughs> กูไปกวาดทรายก่อนเพื่อความรุ่งโรจน์ แต่ว่ามันตรงไหนเหรอเดี๋ยวขอไปดูใหม่อีกทีหนึ่งก่อน อันนี้อัพร้านเกมเพิ่มเพิ่มตู้เกมขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้ก็น่าสนนะแต่ว่าแพงไปหน่อยพันสองเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เพิ่มถนนอ๋อทำให้มันเป็นทางถนน พันห้าไอ้นี่สิ <laughs> ไอ้นี่มึงควรจะอยู่หน้าเล็กๆอันนี้มึงอยู่ด้านท้ายเลยโอ้โหกูเสียตังค์ไปเยอะแล้วไอ้เนี่ยมันควรจะอัพครับเพราะว่ามันจะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมันดูเป็นปั๊มมากขึ้นไงคือตอนนี้แม่งจะแกะปั๊มเถื่อน ไอ้เนี่ยมันควรจะอยู่นี่ช่องตรงนี้ <laughs> แล้วไอ้นี่มึงไปอยู่ด้านหลังสุดเลย เฮียกูเสียตังค์อัพอย่างอื่นไปแล้ว อันนี้ป้ายขึ้นเวิร์กช็อปนะอัพอันนี้อัพ อันนี้น่าสนอัพไปเลยครับเพื่อความสวยงาม สนามบาสอยู่เอ่อข้างหลังร้านนั่นแหละ ข้างหลังร้านนะเอ๊ะ มันตรงไหนวะเนี่ยคือมันเลื่อนดูวิวไม่ได้อะเนี่ย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไงแต่ว่ามันมีทรายขวางอยู่เราเลยสร้างยังไม่ได้ต้องขับรถขนทรายไปก่อนเออแล้วก็ต้องเติมน้ำมันรถด้วยแล้วน้ำมันเราเริ่มหมดผมต้องสั่งน้ำมันเข้าก่อนนะต้องสั่งน้ำมันเข้าปั๊มก่อนด้วยแม่ นี่ไงความยุ่งยากแล้วก็น้ำมันเราสามารถเติมได้ถึงแปดร้อยแล้ว เติมห้าร้อยนี่จ่ายพันหนึ่งไม่มีตังค์อัพสนามบาสแวเอาเป็นอ่า เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันเอาเป็นสัก หกร้อยก่อนหกร้อยก็เยอะไปว่ะเอาสักร้อย <laughs> เอาสักร้อยเลยผมแค่เอาให้พอมีเออเอาไปเติมรถขุดทรายก็พอ นี่เติมน้ำมันก่อน ต้องเอาไปเติมรถขุดทรายด้วย แล้วก็เอาไปขุดทรายแล้วจากนั้นเนี่ยก็ สร้างสนามบาสเนี่ยเอ้ยพี่ผมจำได้ว่าพี่ทำธุรกิจเปิดปั๊มนี่เอ่อบางทีคนเราก็ต้องมีเวลา relax นะให้ทำงานทั้งวันมันเหนื่อยครับมันเครียดมันต้อง relax โดยการชูตบาสเติมมันก่อนขับได้ยังไม่ถึงห้าวิน้ำมันเกลี้ยง ไปจบจบเสร็จไปเออนี่น้ำมันเพิ่มมาแล้ว ทรายน่าจะตรงนี้นะผมว่า ตรงนี้แหละที่มันเป็นสนามบาสครับเออใช่ใช่ผมจำไอหินก้อนนั้นได้ต้องขุดทรายตรงนี้ออกก่อน นี่จะสร้างสนามบาสทั้งที ยุ่งยากนะเองเนี่ย
Three hours later.
เท อ่ะ เสร็จประมาณนี้ผมว่าทรายอีกกองเนี่ยคงจะไม่ต้องขุดก่อนก็ได้มั้ง นะเพราะว่ามันน่าจะสร้างได้แหละ คิดว่านะไปสร้างเลยแล้วกัน ผมบอกเลยว่าโคตรเบื่อกับการขุดทรายเนี่ย ผมว่าอีกกองหนึ่งคงจะไม่ต้องขุดนะแล้วก็เติมน้ำมันด้วย ตรงนี้รอนานไหมครับพี่โทษนะนี่สนามบาสนี่ไงมันสีเขียวแล้วก็คือน่าจะสร้างได้หกร้อยเก้าสิบ <laughs> ฉันมีสนามบาสแล้วเป็นของตัวเองฉันจะได้วิ่งไล่ไอเด็กนั่นทันน่ะใช่แล้วผมจะฝึกวิ่งเพื่อไปตบกระบาลไอเด็กเวรนั่นเป็นการออกกำลังกายไปในตัว นี่ครับนี่ไงเก็บแล้วก็ชูดบาสนั่นน่ะมันมีขึ้น อยู่น้อยลงครับบุ๊บ งอปาแรงเกินด้วยแรงแขนของเราเนี่ยคือชูดทีนี้แม่งเด้งกลับไปนู่นเลย ชูดบาสพี่จะแข็งแรงเบอร์ไหนวะนั่น ผมว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> งานก็สุดแรงเกิดเหมือนมึงไปกดใครมาเฮ้ย ไปกิ้งไก่เกินไปแล้ว ช่างมันเถอะน่าจะสักประมาณเอ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะด้วยแรงของผมประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเออได้อยู่ บัตรบัตรบัตรเออเก็บยากเก็บเย็นสี่สิบ สี่สิบไม่ได้ว่ะประมาณห้าสิบนั่นแหละ ห้าสิบห้าสิบ เฮ้อเมื่อกี้สี่สิบอยู่ ประมาณห้าสิบห้าโดยประมาณนั้น เฮ้อหกสิบแล้ว หกสิบเอ้ยก็ได้อยู่นะหกสิบเนี่ย หกสิบหกสิบปุ๊บ เกือบเกือบเมื่อกี้เฮ้อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงใครตด หยุดก่อนเลยเสียงบั๊กปึ๊บ เย้ นี่แน่กูโกงแม่งเลย นี่แน่ นี่แน่ ก็แค่ได้ค่าสถิติมานะผมรู้สึกว่ามันมีการเฮ้ยและเสียงบั๊ก มันมีการจัดค่าเฮ้ยไป ผมรู้สึกว่ามันมีการจัดค่าสถิติอยู่ด้วยนะครับว่าเราทำคะแนนของอะไรไปบ้างอะนะนี่มันจะมีบอกด้วยนี่ไงเป็นคะแนนเติมน้ำมันกำลังโยนความนิยมเงินแข่งรถแล้วก็กำลังแข่งเมื่อกี้แข่งรถนี่ไงโรเบโต ทำเวลาได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เดี๋ยวนะแข่งรถคือพี่ทำเวลาได้เทพเกินไปเปล่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด วิเนี่ยมึงขับหรือมึงโยนรถเข้าไปเลยเนี่ยรถบังคับอะโยนเข้าไปในเส้นชัยอะเชี่ยแล้วผมอยู่ในอันดับที่น่าจะพันห้าหรือไม่ก็หมื่นห้า ไม่ติดหนึ่งในร้อยหรอกคือขนาดที่หนึ่งนี่ยังโหดเบอร์นี้ <laughs> ศูนย์จุดเจ็ด วิเนี่ยมึงเล่นยังไงเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด แม่งวาร์ปแน่ๆเลยว่ะผมว่านะอ่ะเดี๋ยวขอทาสีร้านก่อน เออสีน่าจะอัปเดตมาใหม่นี่ <laughs> เราจะมีสีฟุ้งฟิ้งเพิ่มขึ้นมา <laughs> สีเขียว ไอ้นี่แหละเออ แสบสันเหลือเกินนะเห็นแล้วแบบโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกินอะเอาให้มันสะท้อนเข้าไปในดวงตาอีเด็กเวรนั่นที่มันมาฉีดสีกำแพงบ้านผมเลยเออแบบอุ้ยผมฉีดไม่ได้เลยมันแสบตาเหลือเกิน <laughs> มันโคตรแสบอะดูดีสีโอ้เขียวสดมาก คั้นมาสดๆเลยเนี่ยสีนี่คือแบบโคตรย้อนแย้งกับตัวบ้านแล้วก็มีสีม่วงด้วยอืมสีม่วงอันนี้ก็ใช้ได้วะครับผมยังไม่เคยเห็นไง ขอลองละเลงหน่อย โอ้โห ม่วงซะน่ากลัวเชียวส่วนเสาตรงนี้เนี่ยสีแดงครับสีแดงอืมเป็นไงครับความ balance มันอยู่ตรงไหนเนี่ย ความ mix and ไม่ match กันเลย <laughs> mix and ไม่ match เออก็เห็นคนแบบทะเลาะกันนะเอ้ยเจ้าสีนี้พี่สีนู้นสิเอาสีนี้ดีกว่าไม่ครับไม่ต้องเถียงเอาแบบผสมกันแหละนะเอาให้เป็นสีลุงยิ่งกว่าสีลุงอะ นี่ตรงนี้ทาสีขาวก่อนแล้วก็เดี๋ยวทาสีในร้านทั้งหมดเลยด้วยนะเพราะตอนนี้แม่งยังเละแบบ เอ๊ะ
Two hours later.
อ่านี่ครับสีขาวครบหมดแล้วแล้วก็ยังเหลือข้างนอกร้านอยู่แต่ว่าผมคิดว่า ปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้นะเออมันดูเป็นสไตล์วินเทจดีนะดูสวยอยู่นะครับมันดูแบบเก่าๆไงย้อนยุคอะเออก็ดูดีอยู่นะครับ อืมจริงๆก็แค่ขี้เกียจอะ แม่งเยอะ <laughs> แค่ข้างในร้านก็เหนื่อยแล้วแล้วก็สั่งไอ้นี่ด้วยเออพอมันปลดล็อกเป็นเลเวลห้าเนี่ยปั๊มเลเวลห้ามันก็น่าจะมีไอ้นี่มาใหม่แบบชั้นวางนี่ไงตุ๊กตาหมี ของเล่นนะฮะพวกของเล่นอันนี้ชั้นวางขนมอบ ราคาสองร้อยเจ็ดสิบสี่อันนี้ชั้นวางของเล่นขนาดใหญ่เด็กๆน่าจะชอบ แล้วก็อันนี้ด้วยขนมอบเออเหลือสามร้อย ตุ๊กตาหมีอันนี้ขนาดใหญ่นะครับสองร้อยเอาเลย เหลือร้อยหก <laughs> กูสั่งมาแต่ตู้เปล่าแต่ของสั่งไม่ได้หมดแล้วเชี่ยเด็กบอกไหนของเล่นเนี่ยพอดีก็เล่นตู้ไปก่อนละกัน <laughs> ไอ้ตัวนี้เนี่ย ไม่มีแล้วอะของเล่นเด็กผมว่านะครับน่าจะเอาไว้ตรงไหนดีวะตรงใกล้ๆกับเอ่อ ขวดเหล้าละกันนะเด็กจะได้เติบโตนะแบบอุ้ยแม่ครับนี่อะไรอะน้ำองุ่นเหรอกินเสร็จเด็กแม่งแฮงคือเราเนี่ยต้องให้เด็กได้เรียนรู้นะว่าของพวกนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็เชียร์แล้ว <laughs> เหล้าเบียร์เนี่ยเรายังไม่ควรดื่มก่อนนะครับเออเราค่อยดื่มตอนที่คอเราแข็งก่อนนะเออ แล้วมันจะดื่มไหวครับดื่มสนุกด้วยอ้าว อันนี้กูไปเสียมอะไรเนี่ยแต่ว่านั่นแหละฮะเรายังไม่ควรดื่มก่อนไว้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเห็นว่ามันจะทำให้ทำให้ฮอร์โมนเนี่ยผิดเพี้ยนอะไรสักอย่างนะครับเอองั้นเอาเป็นว่าตรงนี้ตรงนี้ก็ขนมปังอบกรอบ วางเอาไว้ใกล้ๆกับถังขยะนี่คงดูไม่ดีเท่าไหร่แบบอืมหอมจังบนกินกินมินด้วยอะไรเนี่ย <laughs> เราก็ต้องวางเอาไว้ตรงไหนเดี๋ยวเนี่ย ห่างๆจากถังขยะตรงนี้แล้วกันเออก็มีตู้ว่างอย่างนี้ว่ะ ตรงนี้อย่างกับตู้เกมเว้ย งอแปะเอาไว้ แล้วก็อีกตู้นึง ของเล่นนุ่มขนาดใหญ่ เอ๊ะ ผมมันเหมือนแถมมันเหรอ ตรงนี้อ่ะตรงนี้ด้วยอยู่ด้านหลังอืมของเล่นมันอยู่ต้อง อยู่ใกล้ๆกับแคชเชียร์นะครับเพราะว่าเด็กเขาอยากเล่นไงแล้วแบบแม่ครับรีบจ่ายตังค์เร็วผมไม่ไหวแล้วเซียนของเล่นฮะ ของเล่นอะไรตรงนี้ ปึ๊บอืมนี่ฮะผมรู้สึกว่าไอ้ชั้นวางนี่มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอคือผมซื้อมาแค่อันเดียวนะแต่ว่ามันได้มาสองเลยว่ะ เนี่ย ผมกดแค่ครั้งเดียวเองนะได้มาสองเลยอะโปรโมชั่นเหรอเอาละเสร็จแล้วก็ไอ้นี่หนังสือพิมพ์หมดใส่เข้าไป เฮียชั้นวางหมดแล้วเนี่ยเออแล้วก็มีคนแนะนำมาบอกว่าถ้าเกิดเราเผลอหยิบออกมาจากชั้นวางเนี่ยก็วางไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือแล้วก็เก็บยัดเข้าไปในตู้ได้นะครับ นี่ไงมันจะยัดเข้าไปก็ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำด้วยนะครับ เล่นมาจะจบเกมแล้วเพิ่งรู้ <laughs> เสร็จหมดแล้วไอติมมีเหลือไหมยังมีเหลือยัดเข้าไปก่อนครับก็จะเปิดร้านครั้งต่อไปอ่ะเพราะเดี๋ยวเออเราต้องหาเงินเพื่อเอามาซื้อยัดของตู้ที่ว่างๆอยู่นะอันนี้ก็ย้ายด้วยแว่นเนี่ยเพราะว่ามันเดินติดตรงเนี้ยบอทมันโง่ <laughs> บอทมันโง่บอทมันเดินติดอ่ะผมต้องย้ายก่อนย้ายมาไว้ด้านหลังเนี่ยใส่ครั้งละห้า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  อีกห้าอ้าวเต็มแล้ว นะครับมันจะเดินติดตรงเนี้ยแล้วตรงนี้ผมว่าจะติดโคมไฟเอาไว้นะมันจะได้ สว่างหน่อยกระถางต้นไม้ด้วยเออติดด้วยไอ้ตรงนี้เนี่ย นี่ปั๊มเราจะได้แบบว่าความสดชื่นไปในร้านด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ อ่า เป็นไงครับแค่ติดต้นไม้สีเขียวเข้าไปในร้านเนี่ยร้านก็ดูดีขึ้นมาเลยนะนี่แหละที่เขาเรียกว่าธรรมชาติเยียวยานะและผมก็ชอบใช้ธรรมชาติมาเยียวยาจริงๆเลยด้วยนะเอามาเคี้ยวอะไรเงี้ยเปียโนหน่อยไหมเผื่อว่ามีใครอยากจะเล่นก็เชียร์แล้วเอ้ยแต่ว่ามันก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่เนาะ สักหน่อยสักหน่อยเผื่อว่ามีใครแบบว่าโอ้ผมก็ นะสายเปียโนซะด้วยก็ในเมื่อมีให้เล่นผมก็ขอบรรเลงหน่อยละกันอะไรเงี้ย แล้วก็โรงศพด้วยละกันนะเผื่อว่าใครแบบร้อนๆเนี่ยก็อยากเข้าไปนอนในโรงก็มันก็เป็นแอร์ฟรีนะ เอาให้เหลือเล่นแล้วก็ไอ้นี่ด้วยหมาป่า หมาป่านะครับไอ้นี่ ตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้ละกันนะขู่เด็กเฮ้ จะเล่นของเล่นเหรอฉันจะเล่นแกก่อนแล้วกัน <laughs> เด็กแบบว้า แม่ครับมันมีหมาป่าอยู่ในร้าน น่า น้องน่ารัก น้องก็เหงาเนี่ยน้องก็อยากเล่นด้วยนี่แน่เอาไปขู่เด็กแม่งเลยครับมาเปิดปั๊มหาตังเข้าร้านหน่อยมาแล้วมันมาแล้วไอ้พวกชาวแก๊งเด็ก <laughs> มันบอกเอ๊ะปั๊มเปิดหรือเปล่าว่าจะไปกวนตีนเล่นไม่มึงอย่าเลี้ยวเข้ามาไม่ ไม่ อย่า อย่าเอาไอ้พวกเวรเข้ามา ไม่รู้ครับผมมีหน้าที่ขับรถถ้าไม่ถอยกูเหยียบนะเอาเชิญครับเชิญ ช่างเหอะผมปิดร้านแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มาอ่ะเปิดเลยช่วงนี้แหละแล้วก็เราจะหาตังค์จากไอ้พวกเวรนี่ <laughs> มึงชอบจำบะจำบะละเลงร้านกูเล่นนักใช่ไหมได้กูจะรีดจ่ายตังค์ด้วยมาเลยจ้างคนมาทำงานด้วย นีน่าน้องนีน่าครับตรงนี้งานคุบ เชียร์แล้ว กูลืม เงินกูหมด จ่ายค่าจ้างไม่ได้ไม่ ไม่ ไม่ ว่าไงน้องชายพวกเรามาละเลงแล้วนะเอ้ามีคนเดียวกันเหรอปาร์ตี้ ชิบหายแล้ว ผมต้องจัดการคนเดียวเพื่อจะให้มีเงินไปจ่ายค่าจ้างก่อน นี่ไงเวทเอ้ย ชิบหายแล้ว ต้องรีบๆขายสักสองคนก่อนเอาให้เงินครบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรีบไปจ่ายค่าจ้างแล้วก็จ้างมันมาใหม่เลยคือตรงนี้ผมจัดการคนเดียวไม่ทันนะผมบอกเลยเอาไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวเร็วรีบๆซื้อ <laughs> ฉันกะว่าจะไม่รับหน้าแคชเชียร์กับพวกแกอีกแล้วนะแต่ว่าโชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันยืนจ้องหน้าแล้วก็สแกนมันตรงเนี้ยเฮ้ยปั๊มน้ำมันมาอยู่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเออเร็ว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 ก่อนที่พวกมันจะมาสั่งซื้อ ขอตังค์สักร้อยหนึ่งเอาไปจ่ายค่าจ้างก่อน <laughs> ผมลืมจ่ายค่าจ้างไปเลยตอนนี้หนึ่งร้อยห้าแล้วเอ้ยได้ได้ได้ ได้แล้ว ฉันจะไม่ยอมรับหน้าแคชเชียร์กับพวกแกหรอกไอ้พวกตัวป่วนทั้งหลายเนี่ยเฮ้ เร็วเข้ารีบสแกนของเฮ้ไม่ <laughs> นี่น่าเร็วเข้าจ่ายเงินเออเหลือสี่สิบแล้วก็ จ้าง รับหน้าแคชเชียร์เออ แล้วก็ผมก็ไปเติมปั๊มก่อนอันนี้ก็ต้องรออีกสักพักใจเอ้ยแต่ว่าร้านเนี่ยดูดิก็ลองดูหลอดเดี๋ยวเละไวมากเลยอะไอ้พวกวีนี่เข้ามานี่ ร้านผมแบบจะไม่เหลือแล้ว ผมต้องมาทำความสะอาดตอนที่มันมาแล้ว <laughs> ดูมันยังเต้นอยู่ครับอ๋อมันเดินติดแน่ๆเลยติดต้นไม้ แต่กูย้ายก็ได้ คือต้นไม้มันก็เกะกะ เอ้ยตั้งไว้ตั้งไว้กลางร้านแทบจะไม่ได้อะไอ้พวกนี้บอกอยากซื้อของเล่นแหมน่ารักเชียวโคตรจะไม่เข้ากับหมวกที่มึงใส่สวมหัวเอาไว้เลยอะ เอาตรงนี้ละกันวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจัด ตอนนี้เละๆอยู่ ร้านแม่งอย่างเละ ลงจากรถก็มีอีกหนึ่งคน เฮ้ย โอ้ <laughs> พวกมึงครับถอยหน่อยกูจะกวาด แต่ว่านี่แหละคือช่วงกอบโกยเงินนะจากไอ้พวกแก๊งปาร์ตี้นี่แหละตอนนี้สิบคนเข้าไปแล้ว <laughs> ดูดิรอคิว โอ้ โชคดีนะน้องนีน่า เซ็ตเย้ นี่เติม เงียด งอเป็นไงหนึ่งพันเหรียญภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้ตังค์โคตรเร็วอะ แล้วก็โคตรเละแหม วาดพัดยัดจูก่อนแล้วก็ขยะรู้สึกจะเน่าด้วยตรงนี้ต้องเก็บทิ้งก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวร้านโดน dislike อ้าว แม่งขยะทะลุดินเฉยแล้วก็น้ำมันมาถึงแล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อนเป็นไงน้องนีน่าเหนื่อยไหมเมื่อคืนอะไรกันคะยังกันนรกเลยอ่ะก็พอดีเราจ้างเธอมาให้ทำงานเหนื่อยๆแบบนี้แหละ <laughs> ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะใช้งานพวกเธอให้คุ้มเวลเท่าไหร่เลยแบบ น้องนีน่าน่าจะรับไวขึ้นแล้วนะ เวลแปดแล้ววะครับเยโด ส่วนแอนดรูอันนี้ผมจ่ายก่อนแล้วกันเอจ่ายค่าจ้างมันมันไปก่อนครับเดี๋ยวแม่งลืมจ่ายค่าจ้างอีกแล้วจ้างมาใช้งานมันไม่ได้ตอนเงินน้อยๆนี่ซวยเลย โอ้ยตอนนี้ก็คนเริ่มน้อยลงแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มเบาใจลงได้บ้างแล้วโอ้โหรถติด อ๋อกูจอดขวางเอาไว้ขอโทษ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยรีแป๊บหนึ่ง เติมน้ำมันก่อน เอเลี่ยนมาขนพวกมันไปก่อนพอดีขี้เกียจย้ายรถบีบนักใช่ไหมเอเลี่ยนเก็บพวกมัน แหวบ รถน้ำมันเข้าไปด้วย <laughs> ไหวไม่หมดเออปิดก่อนชั่วคราวเออ ผมขอสั่งเขาเข้าร้านก่อนตอนนี้ถึงจะมีแค่เก้าร้อยก็เหอะแต่ก็ยังพอสั่งได้อยู่นะ โอ้ ส่วนนี้นะไปพักก่อนครับรอมาละเลงกันรอบหน้า ตอนนี้ไปก่อนครับไปเลยเจ๊แล้วก็จ่ายค่าจ้างด้วย ตอนนี้ต้องจ่ายมันต้องจ่ายก่อนอย่าลืมที่จะจ่ายเด็ดขาดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนเมื่อกี้เกือบชิบหายแล้วไง <laughs> ผมเกือบจะต้องรับแคชเชียร์ทีเดียวนี่ประมาณ เจ็ดแปด คนแล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งของแล้วกัน ก็โอเคผมก็สลับเกม Gas Station Simulator นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ โอ้